อำนาจมืด อิทธิพลเถื่อน เอื้อประโยชน์พวกพ้อง คุณเคยรู้ไหมคะว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ปปช.ทำรายงานจัดอันดับคุณธรรมความโปร่งใสของอบจ.ทั่วทั้งประเทศ ปรากฏว่ามีถึง หกสิบ จังหวัด ที่สอบตก และมีแค่ สิบหก จังหวัดที่สอบผ่าน นอกจากนี้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง อบจ.ตากยังไม่ได้รับการรับรองงบการเงินจากสำนักงานตรวจเงินแผ่นดิน และในชีวิตของเราคงเคยเห็นพาดหัวข่าวแบบนี้มากมายเต็มไปหมด เรื่องของการทุจริตคอร์รัปชัน ยักยอกความไม่โปร่งใสของการเมืองระดับท้องถิ่น แต่เราเคยถามตัวเองไหมล่ะคะว่าจะเปลี่ยนแปลงเรื่องนี้ได้ยังไง รัฐที่เปิดเผย รัฐที่โปร่งใส รัฐที่ประชาชนตรวจสอบได้ หรือว่า Open Government ความฝันของคณะก้าวหน้าก็คือการมีรัฐที่เปิดเผย โปร่งใส มีความรับผิดชอบต่อประชาชนผู้เสียภาษี เพียงปลายนิ้วคลิกก็สามารถตรวจสอบการทำงานของรัฐบาลท้องถิ่นของพวกเราได้ น้ำจะไม่ไหล ไฟจะไม่สว่าง ทางจะไม่ดี มีใครแอบมาทิ้งขยะหน้าบ้านเรา ก็สามารถร้องเรียนไปยังอบจ.ของเราได้ และไม่ใช่ร้องเรียนเสร็จ กอนวิตาวินหายไปกับสายลมนะคะ แต่เราสามารถที่จะไปตรวจสอบติดตามสถานะเรื่องร้องเรียนของเราได้ด้วย แต่ความฝันกับความจริงไม่ค่อยจะไปด้วยกันค่ะ ทุกวันนี้ถ้าใครเคยเข้าเว็บไซต์อบจ.ก็จะพบความเจ็บปวดแบบที่ช่อเจอเนี่ยแหละค่ะ เพราะว่านอกจากหน้าตาเว็บมันจะโบราณโบราณมาก หาอะไรก็ไม่เจอ ไม่ได้มีข้อมูลอะไรที่เป็นประโยชน์กับพวกเราแล้ว สมมุติเราฟลุกเจอข้อมูลที่เราอยากได้ขึ้นมา มันก็จะฟลุกไปไม่ตลอดรอดฝั่งค่ะ เพราะว่ามาเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ ซึ่งไม่ต่างจากรูปถ่ายค่ะ เอาไปทำอะไรต่อไม่ได้ search ในข้อมูลนั้นก็ไม่ได้ จะให้ข้อมูลมันใช้ได้จริง มันก็ต้องเป็นข้อมูลที่อาจจะเป็นไฟล์ Excel หรือว่าไฟล์ที่เขาเรียกว่า Machine Readable ก็คืออ่านด้วยคอมพิวเตอร์ได้ มันถึงจะเอาไปใช้งานต่อได้ ฟังมาถึงตรงนี้หลายคนอาจจะบอกว่าไม่เห็นจำเป็นต้องทำให้เว็บไซต์อบจ.ดีเลย เพราะว่าปกติก็ไม่ได้ใช้งานอยู่แล้ว ลองไปดูในต่างประเทศแล้วคุณจะเห็นค่ะว่าเว็บไซต์ของรัฐบาลท้องถิ่นที่ดี มันเป็นประโยชน์กับเราแล้วใกล้ชิดกับชีวิตของเรามากจริงๆมีทุกอย่างค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเวลาเปิดปิดสวนสาธารณะ เวลาเปิดปิดห้องสมุด ราคาบ้าน ราคาค่าเทอมของโรงเรียนที่เป็นของเทศบาลหรือของท้องถิ่นนั้นๆ และเวลาเรามีเว็บไซต์แบบนี้แหละค่ะ เราก็รู้สึกจะอยากจะเข้าไป เพราะว่ามันคือเว็บไซต์ที่รับใช้ประชาชนจริงๆ นอกจากนี้นะคะ อีกหนึ่งความฝันของคณะก้าวหน้า ก็คือการให้ประชาชนสามารถรับฟังการประชุมสภาท้องถิ่นของตัวเอง ผ่าน Facebook Live สภาระดับชาติเรายังสนใจจะดูกันเป็นหมื่นเป็นแสนคน แล้วทำไมเรื่องที่เกิดขึ้นในบ้านของเรา ในอบจ.ของเรา เราจะไม่อยากรู้ใช่ไหมคะ อีกเรื่องหนึ่งค่ะที่ในต่างประเทศทำกันมากมาย และคณะก้าวหน้าอยากจะเห็นมันเกิดขึ้นในประเทศไทย ก็คือสิ่งที่เรียกว่าการให้ประชาชนมีส่วนร่วมในการจัดสรรงบประมาณ หรือว่า participatory budgeting มันคืออะไรคะ ลองจินตนาการแบบนี้ค่ะ สมมุติว่าช่อเป็นคนจังหวัดตาก อบจ.จังหวัดตากมีงบประมาณปีละ ห้าร้อยยี่สิบ ล้านบาท จินตนาการว่ามี ยี่สิบ ล้าน ที่อบจ.กันเอาไว้บอกว่านี่คือส่วนที่เราจะต้องถามประชาชนจังหวัดตากว่าจะเอาเงิน ยี่สิบ ล้านนี้ไปทำอะไรเพื่อให้ชีวิตของคนในจังหวัดตากดีขึ้น ยกตัวอย่างง่ายๆค่ะ ถ้าพ่อแม่พี่น้องจังหวัดตาก อยากจะได้อะไรที่เป็นของที่มีส่วนร่วมกันใช้ทั้งชุมชน เช่น อยากได้เครื่องบดอาหารสำหรับเลี้ยงโคขุน หรือว่าอยากจะได้บ่อน้ำสำหรับชุมชนไว้ใช้ในยามหน้าแล้ง เขาก็จะเสนอผ่านไปยังอบจ.นี่คือหลักการของประชาธิปไตยที่กินได้จริงค่ะ หลักการที่ว่านโยบายคิดจากคนที่เป็นผู้เสียภาษี ตอบสนองความต้องการของประชาชนอย่างแท้จริง คิดจากรากฐานรากหญ้าขึ้นมาสู่ระดับนโยบาย ไม่ใช่คิดจากคนที่อยู่ข้างบนสุดที่เป็นผู้บริหารปกครองประเทศ การจัดทำงบประมาณที่ให้ประชาชนมีส่วนร่วมหรือว่า participatory budgeting ประสบความสำเร็จในหลายประเทศนะคะ ไม่ว่าจะเป็นลอนดอนของอังกฤษ ปารีสของฝรั่งเศส หรือถ้าใกล้บ้านเราเข้ามาก็คือที่ไต้หวัน อย่างเช่นในไทเป มีประชากรที่มีลูกมีหลานเป็นลูกเด็กเล็กแดงเยอะ เขาก็มองเห็นว่าพื้นที่สำหรับเด็กในเมืองมันไม่เพียงพอ งบประมาณส่วนที่ประชาชนมีสิทธิ์จะคิดกันว่าจะเอาไปทำอะไร สุดท้ายก็ถูกโหวตให้เป็นการจัดทำโครงการที่ชื่อว่าไต้หวัน Parks and Playground for Children by Children นั่นก็คือเป็นโครงการจัดทำพื้นที่สนามเด็กเล่น เพื่อให้ประชากรวัยเด็กของเขาได้มาใช้ชีวิตกันอย่างเต็มที่นั่นเองค่ะ การให้ประชาชนมามีส่วนร่วมในการจัดสรรงบประมาณแบบนี้ เราคนไทยที่ไม่เคยมีสิ่งนี้อาจจะคิดว่าเป็นไปไม่ได้ หรือมันจะทำให้การใช้งบประมาณเละเทะหรือเปล่า คำตอบก็คือไม่ใช่นะคะ ในหลายประเทศที่ใช้การจัดทำงบประมาณโดยให้ประชาชนมีส่วนร่วม เขามีระบบที่ชัดเจนนะคะ มีการตรวจสอบว่าให้ประชาชนติดตามในเว็บไซต์ของรัฐบาลท้องถิ่นของเขา โครงการไปถึงไหนแล้ว ใช้งบก่อสร้างเท่าไหร่ อีกกี่วันกี่เดือนกี่ปีถึงจะเสร็จ และถ้าเกิดว่าโครงการไหนเป็นไปไม่ได้จริงๆ ก็จะมีการชี้แจงให้ประชาชนได้รับทราบว่าทำไมโครงการที่ประชาชนนำเสนอมานี้ มันถึงไม่สามารถที่จะทำได้จริง โดยงบประมาณส่วนนี้ คณะก้าวหน้าเชื่อว่ารัฐแบบเปิด รัฐที่โปร่งใสเนี่ยแหละค่ะ คือรูปธรรมที่ชัดเจนของประชาธิปไตยที่สามารถยกระดับคุณภาพชีวิตของคน เพราะว่าเมื่อการเมืองเปิดให้ประชาชนมีส่วนร่วม การเมืองโปร่งใส มันก็จะทำให้คุณภาพชีวิตของเราดีขึ้น ทำให้อนาคตของประเทศสว่างไสวยิ่งขึ้น และนี่ก็คือการเมืองแบบที่เราอยากเห็น การเมืองที่ประชาชนเป็นใหญ่ในแผ่นดินอย่างแท้จริง เปลี่ยนประเทศไทย เริ่มได้ที่บ้านเรา ยี่สิบ ธันวาคมนี้ กลับบ้านไปเลือกตั้ง